Action ครับ ตัดภาพไปครับ นี่ โจทย์ง่ายทุกข้อครั้งเรียน ดูนี่ คณิตศาสตร์วิชาที่ง่ายมาก เอ่อ จงเติมคำตอบในช่องว่างนี่ ดูสำคัญอยู่ข้อที่หนึ่งนี่ ข้อสามมีสองข้อย่อย ข้อหนึ่งย่อยมีอีกหนึ่งสองมีสองข้อย่อยอีก เขาบอกว่าต้นอ้อ หยอดกระปุกออมสินได้ร้อยบาทฮะ ร้อยบาทใช้เวลาห้าวัน ย้ำห้าวัน แต่ละวัน ย้ำนะฮะ แต่ละวัน ต้นอ้อจะหยอดกระปุกได้มากกว่าวันที่ผ่านมาห้าบาท งั้นถ้าเกิดวันนี้เก็บห้าบาท อีกวันหนึ่งเขาจะเก็บได้สิบบาท อีกวันหนึ่งก็ได้สิบห้าบาท คือเขาจะเพิ่มวันละห้าบาท แต่ละวันจะหยอดได้มากกว่าวันที่ผ่านมาวันละห้าบาท จงหาว่าวันที่สี่ฮะ วันที่สี่ฮะ ต้นอ้อหยอดกระปุกได้กี่บาท โอเคไหมฮะ วันที่สี่หยอดได้กี่บาท เนี่ยนะมันง่ายมากอ้าวครูให้วันแรก ดูนะฮะ ถ้าวันแรก วันแรกนะครับ x บาท ถ้าวันแรก x บาท ครูถามว่างั้นวันที่สองจะได้เท่าไหร่ วันที่สองก็ต้องได้เป็นครูขอเรียกเขียนตรงนี้กันแล้วกันนะ ถ้าวันแรก x บาท วันที่สองก็ต้องได้เท่าไหร่ครับ x บวกเท่าไหร่ x บวกห้า เอ้า งั้นถามว่างั้นวันที่สามเท่าไหร่ล่ะ ก็ต้อง คือวันที่สามต้องมากกว่าวันแรกอ่ะ ก็เป็น x บวกเท่าไหร่ครับ สิบ อีกวันหนึ่งวันที่สี่ก็ต้องเป็น x บวก สิบห้า และวันที่ห้าต้องกลายเป็น x บวกเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ใช่ไหม x บวกยี่สิบ ไม่งงนะฮะ ไม่งงนะฮะ ไม่งง อ้าว ตอนนี้นะฮะ พอไม่งง พอไม่งงปุ๊บนักเรียนนะฮะ วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า คือจะแต่ละวันอ่ะ จะมากกว่าวันก่อนห้าบาท วันที่หนึ่ง วันที่สอง บวกวันที่สาม บวกวันที่สี่ บวกวันที่ห้า ถามว่าจะได้ทั้งหมดกี่บาท ก็ต้องได้อะไรครับ ตามโจทย์บอก ก็คือร้อยบาท ใช่ไหมฮะ ได้ร้อยบาทห้าวันนะฮะ อ้าว นั่นนะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยห้าวันเนี่ย ก็จะได้หนึ่งร้อยบาท สงสัยไหมฮะ ถ้าไม่สงสัย เรียนดู x บวก x ใน สอง x บวก x เป็น สาม x บวก x เป็น สี่ x บวก x เป็น ห้า x นั่นจะได้ว่า ห้า x ครับ อันนี้เป็นการบวกห้าวันฮะ ห้า x บวกอะไร ห้าบวกสิบบวกสิบห้าบวกยี่สิบ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นออกมาได้เท่ากับห้าสิบ บวกอีกห้าสิบ ย่อมเท่ากับหนึ่งร้อยบาท สงสัยถาม ถ้าไม่สงสัยเราจะหา x ครับ เราจะหาค่า x มาให้ได้ก่อน จะหา x ห้ากับห้าสิบกำจัดตัวไหนกำจัดตัวที่อยู่ไกล นั่นคือกำจัดห้าสิบ ห้าสิบมันบวกก็เตะเป็นลบ เพราะฉะนั้นด้านขวาเป็นหนึ่งร้อยลบด้วยห้าสิบด้านซ้ายก็จะเหลือ ห้า x นี่เขียนละเอียดมากนะครับ เอา ห้า x เท่ากับห้าสิบลบห้าสิบได้ห้าสิบหา x เดียวฮะห้าคูณ x ห้าหารตลอดห้าหาร ห้า x ได้ x ห้าหารห้าสิบได้สิบ เพราะฉะนั้น x คือสิบฮะ นั่นแสดงว่า วันแรกเก็บได้กี่บาทนะเนี่ย สิบบาท ใช่ไหมใช่ วันที่สองก็ต้องเป็น สิบห้าเพราะ x คือสิบนะฮะ วันที่สามยี่สิบวันที่สี่ ยี่สิบห้าวันที่ห้า สามสิบบาท ต่อไปดู หนึ่งจุดหนึ่ง เขียนสมการได้เป็นเอาเขียนสมการได้เป็นโอ้เนี่ยนะ ก็คือหยิบอันนี้มาเลยค่ะเห็นไหม เอาตรงนี้มาเขียนเลย หยิบสมการได้เป็นวันที่หนึ่ง บวกวันที่สอง บวกวันที่สาม บวกวันที่สี่ค่ะ บวกวันที่ห้า ย่อมเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนี่คือสมการ โอเคไหมฮะนี่คือสมการ ต่อไป หนึ่งจุดสอง ดังนั้น วันแรกต้นอ้อหยอดกระปุกที่กี่บาทวันแรกคือ x อ่ะ x คือสิบอ่ะเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ตอบสิบ วันที่สี่ ต้นอ้อหยอดกระปุกที่กี่บาทวันที่สี่อยู่ไหนวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่อยู่นี่ แต่ x คือสิบแสดงว่าที่สี่เขาหยอดได้ สิบบวกสิบห้าก็ได้เป็นยี่สิบห้านี่ก็ตอบยี่สิบห้าบาท โอเคนะครับครูขออนุญาตผ่านไปเลยนะ ขออนุญาตผ่านไปเลย ยี่สิบห้าเกิดจากอะไรยี่สิบห้าก็เกิดจาก x x คือสิบ บวกสิบห้าคืออย่างนี้แหละให้รู้ที่ไปที่มา ผ่านนะฮะเนี่ยนะผ่านไปอีกข้อหนึ่งครับ อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งตัดภาพมาเลย นี่ ช่างทาสี คนหนึ่งค่ะ ช่างทาสีคนหนึ่ง ยืนอยู่ระวัง ยืนตรงไหน ช่างทาสีคนหนึ่งยืนอยู่บนขั้นกลางบันได นะขั้นกลางบันไดที่พาดอยู่กับกำแพงพอดี พาดอยู่กับกำแพงพอดีครับเนี่ย ไปดูฮะ ชึบอ่ะสมมติตรงนี้ก็แล้วกัน นะฮะสมมติตรงนี้นะครับ นี่คือบันไดนี่คือบันไดนี่คือบันไดนะ กี่ขั้นก็ว่าไป อันนี้บันไดนะครับ นี่เป็นกำแพง อ่า วางพาดกำแพงตึก เขาอยู่กึ่งกลางพอดีเลย กึ่งกลางคือตรงเนี้ย โอเคไหม ถามว่าตอนนี้เรียกนะขั้นบันไดปกติจะเป็นเลขคี่ ใช่ไหมฮะ เลขสาม นะฮะ เลขสามมีสามขั้นบ้าง นักเรียนรู้ไหมถ้ามีสามขั้น กึ่งกลางบันไดจะอยู่ตรงไหนชั้นกลางบันไดจะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ ชั้นที่ ถ้ามีสามขั้น กึ่งกลางบันไดก็อยู่ชั้นที่สอง ถ้ามันมี อ่ะห้า บันไดมีห้าขั้น กึ่งกลางบันไดจะอยู่ที่ไหน ก็จะอยู่ชั้นที่สามโอเคไหม ถ้าบันไดได้มีเจ็ดขั้น กึ่งกลางบันไดจะอยู่ชั้นที่สี่ ถ้ามีเก้าขั้น กึ่งกลางบันไดจะอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ครับห้าเอาเนี่ยนะเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า มันมาจากไหน มันมาจากไหนเลขสองมาจากไหน เลขสองมาจากเอาเลขสามครับ บวกหนึ่งครับหารสองครับ เช่นกัน เลขสามตัวนี้มาจากไหน เอาเลขห้าครับ คือขั้นบันไดทั้งหมด บวกหนึ่งหารสองเหมือนกันเลขสี่มาจากไหน เอาขั้นบันไดทั้งหมดคือเลขเจ็ด บวกหนึ่งหารสอง ถ้ามีเก้าขั้นเลขห้ามาจากไหน เอาขั้นทั้งหมดบวกหนึ่งหารสองเออนักเรียนที่ดูออนไลน์อยู่นะฮะขณะที่ครูพูดเนี่ย ภาพของตัวครูจะบังที่ครูเขียนเพราะฉะนั้นฟังเสียงนะครับฟังเสียงเอาเพราะฉะนั้นเอาถ้าทั้งหมดมี ถ้าทั้งหมดมี x ขั้น เห็นไหมถ้าทั้งหมดมี x ขั้น กึ่งกลางบันไดอยู่ตรงไหน นะฮะกึ่งกลางบันไดจะอยู่ตรงไหน เขาใช้คำว่าชั้นกลางของบันไดฮะ ชั้นกลางอยู่ตรงไหน ชั้นกลางบันได ก็จะต้องอยู่ที่ชั้นอะไรครับ ทั้งหมดมี x ขั้น บวกหนึ่งแล้วหารด้วยเลขสองโอเคไหมผ่านนะ เพราะฉะนั้นชั้นกลางบันไดก็เอาจำนวนชั้นทั้งหมด บวกหนึ่งหารสองในในอย่างบันไดตรงเนี้ยครูไม่ใช่รู้ว่ามีกี่ขั้นเข้าใจไหมที่แน่ๆพอจะเดาได้เดาได้เป็นเลขคี่ขั้นบันไดมักเป็นเลขคี่ในงั้นให้ทั้งหมดครับให้ทั้งหมดครับเนี่ยอย่าลืมนะครูไม่ได้รู้ว่ามันมีกี่ขั้นนะครูให้มีทั้งหมด x ขั้นเลยนะถ้ามีทั้งหมด x ขั้นถามว่ากึ่งกลางบันไดชั้นกลางบันไดชั้นกลางบันไดตัวเนี้ยจะอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่ก็เอาทั้งทั้งหมดทุกขั้นบวกด้วยเลขหนึ่งหารด้วยเลขอะไรครับสองโอเคไหมครับเอาละเราจะเริ่มนะเราจะเริ่มตามโจทย์บอกเราจะเริ่มตามโจทย์บอกจุดสำคัญก่อนเขียนสมการได้เป็นเขียนสมการให้เป็นดูอ่านเขียนสมการให้เป็นอ่านี่นะเริ่มต้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนชั้นกลางบันไดถามว่าชั้นกลางบันไดอยู่ตรงไหนชั้นกลางบันไดก็คือ x บวกหนึ่งหารด้วยเลขอะไรฮะสองเขาเริ่มอยู่ชั้นกลางบันไดเมื่ออยู่ชั้นกลางบันไดปรากฏว่าทำไงล่ะที่ไม่อยู่กำแพงนะฮะและกำลังไต่ขึ้นบันไดเมื่อเขาไต่ขึ้นบันไดได้สามขั้นคือเดินขึ้นบันไดได้สามขั้นก็บวกสามอะเห็นไหมเดินขึ้นบันไดอันนี้คนเริ่มต้นอยู่ที่กึ่งกลางบันไดเห็นไหมเดินขึ้นไปขั้นสามขั้นหนึ่งสองสามพอเดินขั้นที่สามทำไงเขาบอกเดินลงมาอีกห้าขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไหมครับหลังจากนั้นทำไงต่ออ้าวนั่นเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดินขึ้นไปแล้วตอนแรกอยู่ที่กึ่งกลางแต่ชั้นกึ่งกลางเดินขึ้นไปสามขั้นแล้วก็เดินลงมาห้าขั้นแสดงว่าลบด้วยเลขอะไรฮะลบด้วยเลขห้าหลังจากที่ลบเลขห้าปรากฏว่าเขาลงมาทำไมเพื่อรับของจากจากเพื่อนเมื่อเขาไต่บันไดขึ้นไปอีกหกขั้นเอาหกขั้นดูนะครับเอาอีกทีนะอยู่ชั้นกลางเดินขึ้นไปสามขั้นหนึ่งสองสามเดินลงมาหกขั้นเออเดินลงมาอีกขั้นนะห้าขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อรับของจากเพื่อนหลังจากนั้นทำไง ไต่บันไดขึ้นแหมไม่อยากใช้ว่าอ่ะไต่ก็ไต่อ่ะไต่บันไดขึ้นอีกกี่ขั้นหกขั้นหนึ่งวัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปรากฏว่า ถึงขั้นสุดท้ายบันไดพอดี โอเคไหมไม่งงนะฮะ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า อยู่กึ่งกลางบันได เดินขึ้นไปสาม เดินลงมาห้าแล้วขึ้นต่อไปอีกหก ไปถึงก็คือเท่ากับฮะ ปรากฏว่าขึ้นถึงชั้นสุดท้ายบันไดพอดี อยู่กึ่งกลางชั้น เดินขึ้นสามเดินลงห้าขึ้นไปอีกหกปรากฏว่า ไปอยู่ที่ไหนนะ ขั้นสุดท้ายพอดีเลย เพราะฉะนั้นเอาทุกอันที่บวกกันขั้นสุดท้ายก็คือตัวตัว x โอเคไหมฮะคือตัว x ครูเขียนใหม่ เรียนดูนะฮะ x ครูขอเรียกเขียนใหม่นะครับ สามลบห้าได้ลบสองลบสองบวกหกได้เป็นสี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ เวลาเรียนเขียนใหม่เนี่ย เขียนนี่นะ ฟังให้ดีนะ ตอบนี้ถูกต้องแล้ว โอเคไหมฮะ นี่คือสมการเบื้องต้นตอบนี้ถูกต้องแล้ว ตอบแบบนี้ถูกต้องแล้วดูนะครับ งั้นเขียนใหม่ ก็เป็น x บวกหนึ่งส่วนด้วยเลขสอง แล้วก็บวกกับเลขสี่เท่ากับ x โอเคไหม โจทย์ถามว่าบันไดมีทั้งหมดกี่ทั้งหมดกี่ขั้นก็คือถามหาตัว x นี่คือสมการเริ่มต้น ทำต่ออีกสมการเป็นแบบนี้ ทีนี้ส่วนคือเลขอะไรนี่ ส่วนคือเลขสองค่ะ นะฮะส่วนคือเลขสอง ตอนนี้ตัวแปร มีทั้งด้านซ้ายมีทั้งด้านขวา ในนะขั้นต่อไปอ่ะเธออาจจะบอกว่าเอา สองคูณตลอดนะ ถามว่าทำไมครูเอาสองคูณตลอด เพราะครูแอบเห็น ครูแอบเห็น ส่วนเป็นเลขสองคณิตศาสตร์ไม่นิยมให้สมการมีส่วน คณิตก็เอาส่วนคูณตลอด ถ้ามีหลายตัวเอาส่วนหลายตัวมาหาครนอแล้วคูณตลอด แล้วก็ไม่ได้ไม่ต้องการให้มีรสนิยม ก็ถ้ากำจัดให้มีในตำแหน่งก็สิบคูณสองตำแหน่งร้อยสามตำแหน่งก็พันไปเรื่อยๆ เอาแล้วเอาสองคูณตลอด เพราะฉะนั้นเราจัดใหม่ฮะคิดในใจนะครับ เอาสองคูณตรงนี้ฮะตัดชึบเพราะฉะนั้นจะเหลือเป็น x บวกหนึ่ง เอาสองคูณเลขสี่ค่ะได้เป็นเลขแปดค่ะ เท่ากับเอาสองคูณตรงนี้ฮะ ก็ได้เป็นสอง x อ่ะ x ด้านซ้ายเตะไปด้านขวาไปเจอสอง x ก็ลบด้วย x ด้านซ้ายหนึ่งบวกแปด ได้เก้า งั้นเก้าเท่ากับสองลบ x ก็ได้เป็น x นั่นก็แปลว่าอะไร นั่นก็แปลว่า x เท่ากับเก้าค่ะ เพราะฉะนั้นดังนั้นบันไดมีทั้งหมดกี่ขั้นเธอก็ตอบว่ามีเท่าไหร่ฮะ เก้าขั้นแค่นี้เลยเธอ answer เก้าขั้น ผ่านได้นะฮะ มีคำถามไหม มีไหมงงไหม คนที่บายละเอียดแล้วนะ มากด้วย